วันนี้นะครับ ปี้หนานครัวเย็น จะนำเสนอส้าจี้น ส้าจี้นควายครับ ส้าจี้นควายดิบๆอ่ะเดี๋ยวเราจะทำการหั่นเนื้อก่อนนะครับ หั่นเป็นชิ้นน้อยๆครับต่อไปจะเป็นการตำน้ำพริก ซึ่งเราก็ใส่ เกลือนะครับ ใส่เกลือใส่ข่า ต่อไปอันมะแขวน นี่ครับคนเหนียวต้องใส่มะแขวนครับมันถึงจะเปิ้ง ละลายหน่อยให้มันหอม อ๋อ อ่ะขอพริกขอพริกเลย โอเค
กระเทียมด้วย
ก็เป็นขั้นตอนการ ปรุงนะครับพี่น้อง
เด็ดก้อน
โอ้ย
เด็ดก้อน
ก็เอาไปใส่ละ
ลาบใส่ทีหลังเนาะ <laughs> ก่อน
โอเค ต่อไปเป็นน้ำเพียครับ อันนี้ต้องใส่ถ้วยก่อน เพื่อกรองมันหิน
ความสุขตอนมาแล้วเขาก็ไม่ติเอ็นเนาะ
เอ้ย
<laughs>
นี่คือพริกนะครับนี่ครับตำไปแล้ว
อย่างที่หอม เลี้ยงไงครับน้ำมันเนี่ยมัน
นี่พริกนี่
นี่ส้มทำงาน ขนาดพักครับมึง
นี่ครับไม่ได้ครับ สุรส ใส่หลายลำหลายใส่น้อยลำน้อย โอเคพอใส่หลายได้หัวล้าน
เก็บบน
ใส่เลย อ่าลองจิ้มครับพี่น้อง ล้างคอกันเดี๋ยวผมรสชาติ อืมเอา สุดยอดครับโอเค